ลูฟี่มานี่ลูฟี่มานี่สิมาให้เข้อมาซักมาพี่น้องซักยาทายขยะแล้วก็ซักกันว่อทั้งสามตัวนี่เนาะเพราะมันจอยแฮะกินเข่าจังเดยกระโบวันพี่น้นองกินเขา่าอยู่อักโบวันลูฟี่มานี่เบา้างมานี่มานี่ไปนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงเว้เอขอมือมันนะ <ไป S 1> นี่ดีๆเอามือดีๆเป็นหนอนมันบอวอ้วนพี่น้องมาเขาเป็นกโดเด่นผสมเนาะจะผสม,มยังหรือบ่งหคือกันแต่ว่ามันกับสลัดอยู่พี่น้องตหาหักอยู่ผสมราคาหกพัน,นกูเครื่องหมื่นกูเสียดายเงินกูเด้อเรียงกับเปลืองขขาวงามกับบังงามน่ะหักอยู่อยากชมเหง ม่เพม,มช,ชักจได้ก่อนมือนี้เขาพูวาซักยามาสี่น้องจัแกแอนแนบะไตัวนี้เนาะกระตโตยเยอะกันบแต่สมองนี่ซักใคปญาติชับ,บน,น่าก็เอามาอ่ะจ่อยร้าย,ายตีีจะได้นีหมอกินข่าจะได้กับว่พี่จือ <c oughs> ก็เด่นอวามฮะันนี้ไฮมูตัวเองแบบคือหนองมาซักหเป็นเลียนัดตะวาแฝเนาใส่บริการเลยเาซักตัวนีขนาดสมบูรณ์ีคือจะได้แน่น่จับมันบ่อมวยฉันจะมาาจังันซุีนี่เห็นบ่คบหรออีนีหมันจัขวใได้หมมันม้อนี่มอนี่ที่คแนนจับ้องคน

พ้ะก็ไปชัิปุ๊บอันว่ามาจากอันว่ตื่นตื่นนี่ยเนเออมันเดี๋ยวมันนอนอย่ห้องเออไมันค่สิบบาทหเป็นไรหรอสักกิฟตนอเดียวโอ้ยเนี่ยมากระสวบมือมอสเดี๋สวจมา บ่เจ็บปนไัยทีกลุ่มปีหนึ่งบ่กันไหวที่สุดหรอได้เห็ดแต่นั้นบ่นะฮะม้หหมาตัวนีจะคบไก่ข้าวมอเนี่ยมันกระดังใบหยดุดเนี่ยซันไหวยันมาตัวอื่นมาคบมันจะเท่านั้นเลยนะักซักมาตัวนั้นเนี่ยก็เรียกว่าซักตัวนี้ซัก ลตมขั้ยมาเลยพีน้องาหกะว่าสุดถ่ายมักแทนมกระดูกเรมกินเขากินอยู่แต่มันบนใหญ่บอบบี้เลยเตนาจะมีทองมันลายดูพี่ดูพี่มันนี่ดูพี่จะวนีก่อนเนาะตูตูตู กวยแนวบนบ่นวันที่มันจอย่าจ่อยของปอมของปอมมันก็แน่นีวหละบบนี่สามารถมันยังอวมันเป็นกัตือตัวนะจันากมาบบน่าเงากลือขึ้ เห็นต่ขีสีเห็นตกขีดโมเด็นต่คองเปืือนสักควยสักหมวกนึ่งปหมาณักเบ็ดตุ๊บักเนาะโอ้ยเฮ้ยเละอะไะจุกสัดเดียวอ่าหามอนี่ตอหมอนี่ไอกี้ันีเลื่อนมา โอ้ยดูฟีเอ้ยจะไปสนไปบนเขาดูฟีจับมันข้าวแบนี้ดูฝีมาฝีมามาฝีสีตูดมันซักใส่ตัวนี้มาฝี่กะซักพ่อขี่กระตือขึ้นสีได้ผมกินข้าวมาซักพ่อแบบเต็มเต็ ซักกันเบ่วอ้์ซักกันขีดกระตือเบ่จะค้องเข้าไปอยู่จะกดรายมันบากินข่าเห็ดจรงไหมมันบมากกินข่าคะกินแต่โต๊ะนเป็นิดกระตืกัมันบอกินข่ากินแต่คองกิน ันี่มันเลือมาตัวนี้มาเดอดกมาตัวนี้มันกินเบิร์ดเดินตัวนี้มาเดือดหองกินมันหานบอ้วกน่าจะเป็นขี้กระตือตัวนี้นะน่ากะเนี้ยเป็นเนี้ยหรือว่าพัดมันเนี้ยนี่บอ่ เอาไปส่งมไห้จอยมันเนี้เามันจอยเากินหมดไดแล้วหเนาะเอาส่อนบาง่วเอาโครี่มันก็คือโคตรบางคตรนี่ถ้ากินได้ก็จอยสิตูดก่ันสิตูดก่อนคตรผู้เดียวเลียกมาเป็นสิบ มหาก็แบบนี้แต่บล็อกฟรีมาคนอื่นมาอยู่น่ะเนาะมาอยู่บ้านมาตัวหนึ่งอยู่บ้านตัวหนึ่งมันตายหยื่อเข้ามาครบทมาบอมมาครบมันมันตายตุนโมกี้นี่ะเลยสัดกันว่าฉันฉันมาบอมมาครบมันจะมีเสือตัวนั้นฮะตีตุนจ้กขวบเป็นจ้กขวบ

Tên bạn đó đến <laughs> bạn đó đến này mình tiên gạnh này tí gạnh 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 một gạnh keng mà, keng keng gạnh gạnh bay bay

ชักก็บ่องจับบ่ใจลงสมักมันจ่อยนี่มันจ่อยจะเกิดบิงอยู่ดีสมักจะเหมืนเดิอนอตัวนี้ืไปยอะเดี๋ยวจะคล้องเพิร์จะค้องเพิ้อมันบงไป จะสกักหม้อนี้เดบดเลยหม้อนี้ครบแต่เป็ดเขาครั้งแรงกว่ายังม,ม,ม,มาถืาอกเนาะ <c oughs> เออมัอนเคยปวดแต่มันเห็ดมันน่ะมันอ้วนขึ้นตัวนั่งลง ูฟมันเหลือของกินแน่แต่ก็ว่ามันเป็นสีกระตือแน่เนามามาเบิ่งกันบาริซั์ทายพันยาเด็กใส่วิตามินแล้วมันสีหวนอยู่บนหัวมาเขาลูกมันจับได้ส่มันสั่มนส่งมัสงส่ั่ัสั่มันสมนนังััันัส่เสัักสงัน โอ้ยไม่ต้อไปยังดอกเม่เจ็บปัญหาบอกกันเบาหน่อเออมันเสีทอนไหนลู้พี่ปะแต่ปานจับบลูฟี่ไปน่ล่ะจเห็นมายอกว่าจับมันหนุ

สักหมูสักหมามูอะตรงน hmm oh Sadly, <crec. S 2> ี pues ้มูดได้เนี่ยมอเขาสิบนด้กเนาะคือออกไปจากบ่อนฮะเห็นมาเห็ดเองเนาะไม่มาจบันเ้อเด้อเด้อักเด้อยีเด้อบุตรตงพอดีจะเอ็ซักสมัยกู ซักบ่อวันอันนี้จักบขานนี่ักกันบนี่เบิ้งมาเบิ้งมันสอ้วนคือส่วันีนพี่น้องจั่เดือนมั้แม่อนมันจ่อยนี่วบสี่เดือนนะมาสสมซากปานดี่มาหัวคนซืสอมาบ้านเฮามายังส้อสมาก เอฟซีเดินมาสมศักดิ์มันซื้อพ่อปู่เขาเองเนาะเมันคือซื้อคนเ่ยนาะกูเด็นกระไรแต่หหคืออายุกูะเด็นกูเด็นไหนมาแต่โหใจเย็นบ๊อบบี้มาท่านเดโตเต็มวัยเจ้ามันมกาท่านเด็กกินเก่ากินมันกระซัมนี่คือเก่าโบกินเนี่ยของกินปลากระบออยากกินโบกินหัวปลาดุกพันนะมันจะแบบว่าโคตรเส็เลยนทำไม่ได้ถุงนี่คือเอากระดูกของมันกิน ป่าอัอานนนโ้อ้ยสุกเมาแบบเนาะก็กินไปเนนะี่ยูพี่ดูพี่มาไหมานเอ้าอารมก์กูหายมหายแล้วมันจ่ายเขาเด้อสองแสนหสองแสนผู้เล่วคงโตแล้วลพี่เนาะโม่ข้างกับ,กบแล้วเนาะโมนีสีดอันนั้น คิดกันบ่เสียหายไปหาแซนกี่พี่น้องหมลุดให้แน่ประมาณหนึ่งพันบาทเนาะอันนี้ใบสีดวัคซีนหมอหายเนาะอันนี้สีดีดวัคซีนซื้อวัคซีนเนาะอันนี้ก็จะเป็นซื้อวัคซีนกันพยาธิบ่อัอนวัคซีนหาพยาธิบริสีเสมอดิ มอระกีกันบ่อพี่น้องมอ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 ลอฟีีดีสิกันบ่อเลยก็อันวิตามินแล้วก็บถ่ายพยานเนาพี่น้องเพราะว่ามันจอยแห้งมันกินจะไรมันกับบ่อ้วนมอนี่ กันวอาไว้เรียบร้อยเนาะมีผลหนึ่งปีพี่เนาะปีหนึ่งเดือนหนึ่งว้ายไปใส่สีลักซีนไหนบ่เมื่อยจักดิวันนี้ฮะทำไมจะใส่ฮึจอยอบักจอย